ใครที่กำลังมองหาดีเกม Free Fire นะครับ หรือว่าร้านเติมเพชรราคาถูกนะครับ ตอนนี้ผมก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ในการเติมเนาะ แล้วก็มีรับปั๊ม rank นะครับ นี้ก็ปั๊มไปประมาณ เจ็ดสิบสอง ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ใครสนใจปั๊ม rank หรือว่าเติมเพชร หรือว่าจะเป็นแบบว่าซื้อขาย ไอ ดี อะไรเงี้ย ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้ที่เพจผมนะครับ เดี๋ยวลิงก์แฟนเพจผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
Last night I had a dream about you and I, about you and I.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มเจ้าหัวขาวในตำนานนะครับ นี่ก็คือตอนเนี้ยอ่าใครที่อยากเติมเพชรนะครับ สามารถเข้ามาเติมได้ที่เพจผมนะครับ ตอนนี้คือเพจผมจัดโปรโมชั่นเติมเพชรอยู่นะทุกคนก็มาเติมได้ที่เพจผมเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะไปวิธีการสุ่มนะครับเขาจะให้เรากดนะครับ สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เพชร หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็มีสุ่มแบบพิเศษ แต่ผมคิดว่าสุ่มแบบพิเศษไม่น่าคุ้มหรอก เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะแบบพิเศษอ่ะแล้วก็มีแบบว่าถ้าสุ่มครบ สี่สิบ ครั้งได้เป็นรถสีทองอะไรอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวผมสุ่มแบบพิเศษให้ดูก่อนเลยนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเห็นปะคือเหมือนมันทำให้เราเปลืองเพชรเล่นเฉยๆนะครับ คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆทุกคน โอเคผมคิดว่าแบบที่มันสุ่มคุ้มที่สุดนะครับ น่าจะเป็น สิบ ครั้งเนี่ย อันนี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เพชรหรือเปล่านะครับ โอเค ไปเกลือ อ่ะ ผมว่ากดแบบไอ้นี่ไปเลยนะกันนะครับผม ปิดแอนิเมชันนะครับผม จัดไป นี่ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เฮ้ย อ่า ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นตรงนี้ให้เลยนะครับ โอเค สุ่มต่อทุกคนโหรอบนี้เกลือว่ะทุกคน เกลือยับยับเลยเนี่ย เฮ้ย หัว หัวอะไรอะโอเค ผมไม่ได้อยากได้หัวขาวนะ คือผมมีแล้วผมอยากได้ชุดอันเนี้ย โอเค ต่อทุกคน โอเค ไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้โห ได้หัวนี้อีกแล้ว โอเค ต่อ โอ้โห จะบอกว่าได้เพชรแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวรับรถไปก่อนนะจ๊ะ สุ่มต่อเลยทุกคน เฮ้ย เก้า เก้าสิบเก้า เพชรสองอันสองอัน มาว่ะ ได้เหมือนได้สุ่มฟรีเลยนะครับผม โอเค ผมจะลองกดดูอีกสัก อ่าพันเพชรละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ได้ เก้าสิบเก้า เพชร โอเค ได้อยู่นะ ผมอยากรู้ว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรมันจะออกอีกหรือเปล่านะครับ โห มันได้แต่อันเนี้ย คือหัวขาวออกยากมากทุกคน ดูนะ ผมสุ่มมาผมยังไม่ได้หัวขาวเลยนะครับ เห็นปะ มันออกยากไปเปล่าลองปิดอันนี้ทุกคน ไป แต่ว่าคือผมสุ่มมาผมไม่ได้หัวขาวเลยนะทุกคนดู เฮ้ยแต่เหมือนผมจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอีกแล้วว่ะเพราะว่าทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับเพชรผมมันเด้งขึ้นนะอ่ะได้เก้าสิบเก้าเพชร ได้เก้าสิบเก้าเพชรครั้งหนึ่งแล้วนะครับดู เพชรผมเด้งขึ้นเป็นพันเลยนะครับเหมือนผมจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะนั่นไง ฮี่ โหโคตรแจ๋วทุกคน ดูสุ่มไปสุ่มมาเพชรผมเหลือเท่าเดิมเหมือนได้ของฟรีอ่ะ แต่ก็ มันได้แต่ของเกลือโอเคสุ่มต่อเอ้ย ผมได้อะไรวะได้เก้าสิบเก้าเพชรปะ เรากดข้ามไปเลย เฮ้ยได้ชุดแล้ว <laughs> ได้ชุดแล้วทุกคน โอเคก็เอาเป็นว่า ผมได้ของที่ผมตามที่ผมต้องการแล้วครับคือผมอยากได้ชุด ชุดแล้วก็อ่า อยากได้แค่ชุดนะครับก็ได้รถสปอร์ตมาฟรีคันนึง แล้วก็ชุด กล่องมันก็จะเด้งเข้านี้เลยนะครับเดี๋ยวกล่องผมจะสะสมให้ครบห้าร้อยนะครับห้าร้อยกล่องแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดทีเดียวเนาะ ตอนนี้ผมสะสมได้เยอะแล้วไม่รู้ว่ากี่กล่องแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ชุดมา โอเคลองใส่ดูนิดนึงทุกคน แล้วก็ได้ไอ้ที่มันเป็นหัวใช่ไหม ผ้าพันอะไรสักอย่าง ผ้าโพกหัวเหรอ ผ้าโพกหัวมันอยู่ไหนเอ่ย อืม เออผ้าโพกหัว ที่ผมได้มา ผมไม่รู้มันคืออันไหนวะทุกคน ผ้าพันหัว อืม โอเคผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออันไหนเหมือนกันว่ะทุกคนผ้าโพกหัวอันเนี้ยแต่ชุดมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เนี่ยไอ้ผ้าโพกหัวเนี่ย ผ้าพันคอเหรอ เขียนว่าผ้าพันคอนะ ไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนกันว่ะทุกคน โอเคผมหาไม่เจอว่ะทุกคนผ้าพันคออ่ะนี้มัน อืม เอาเป็นว่าผมหาไม่เจอว่ะทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม